ครับ สวัสดีครับวันนี้สาธิตเรื่องของการใช้ห้องสมุดออนไลน์นะครับผม E-Library Chidhood Nan1นะครับผม อยู่ในแอปนะครับของห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็อยู่ในเว็บไซต์นะครับผมตามที่ ผมได้ส่งให้นะครับผม เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ ก็จะเจอนะครับ ตรงนี้ครับผมนะครับตัวนี้เป็นห้องสมุดออนไลน์นะเราจะสอนวิธีการใช้ให้นะครับ สมมติว่าเราอยากดูหนังสือเล่มไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปที่หนังสือที่เราต้องการ เช่นผมต้องการดูเรื่อง เมืองศิลปะมหาสนุกนะครับ ผมก็คลิกเข้าไป พอคลิกปุ๊บนะครับ แถบ bookmark นะครับ แถบ book detail นะครับ ก็จะขึ้นมาแค่ให้เราคลิกไปที่ view นะครับผม นะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นเราก็สามารถเปิดดูได้เหมือนหนังสือทั่วไปเลยแหละครับผมนะครับ ถ้าเราอยากให้เต็มจอนะครับ เราก็คลิกที่ Open a new window นะครับ หรือคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ดีกว่า โอเค นะครับ ก็ นี่เปิดให้ดูนะครับ นะครับ ฝากคุณครูช่วยแนะนำให้ผู้ปกครองนะครับ ให้ท่านได้เปิดอ่านหนังสือนะครับเนาะ เพราะว่าปฐมวัยเราอยากให้เด็กได้รู้จักอ่านหนังสือนะครับ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่เด็กสามารถดูได้นะครับนี่ นะครับ เปิดเหมือนหนังสือทั่วไปเลยครับผม นะครับ อันนี้ได้รับผมได้โหลดมาแล้วก็เป็นหนังสือ ฟรีที่เขาให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ผมเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ จากสสส จากเว็บไซต์หลายเว็บไซต์ที่เขาเปิดให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ที่เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ หนังสือการ์ตูนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็เลยโหลดมานะครับผม ครับนี่ก็คือวิธีการนะครับ ถ้าเราจะออกก็ ปิดครับผม ก็กลับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ ก็จะกลับมาเหมือนเดิม ดูเล่มใหม่ครับผม ใช้หลุมดำ ก็ขยายเต็มจอครับผม ไม่ให้หลุมดำนะครับ ก็เป็นหนังสือการ์ตูนที่มีประโยชน์นะครับ ประมาณนี้นะครับ